โหย แก เรื่องใหญ่มาก ตื่นเต้นสุดๆอะ
เรื่องอะไรอ่ะ เมามาดิ
คือทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามอะดิ ดันไปแพ้ทีมชาติไทย
เอ้า แล้วไงอ่ะ ก็แข่งกันปกติปะ
ไม่ปกติสิแก พีคือ ทีมไทยชุดเนี้ยเป็นหน้าใหม่เกือบยกทีมเลยนะเว้ย
ฮะ จริงดิ โอ้โห เอาจริงปะเนี่ย
เอาจริงดิ เด็กใหม่เกือบหมดเลย
โห แล้วงี้แฟนเวียดนามว่าไงอ่ะ
หุย อย่าให้พูด คือกับโซเชียลเวียดนามนี่ไฟลุกพรึบ
ขนาดนั้นเลย
จริง ทั้ง YouTube TikTok Facebook นี้ คอมเมนต์ภาษาเวียดนามคือมาเต็มเดือดปุดๆอ่ะ
โห แสดงว่าโกรธจริงจัง เราไปส่องมาจากไหนบ้างเนี่ย
โอ้ยหลายที่เลยแก ทั้งช่องแบบเชฟปงบอล EJ Comment แล้วก็มีใน Line Today ด้วยนะ ในพันทิปก็มีคนตั้งกระทู้
ครบเครื่อง งั้นวันนี้เราต้องมาคุยมาเมาส์กันหน่อยละ ว่าทำไมเขาถึงหัวร้อนเบอร์นั้น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ลุย คือเปิดมาคอมเมนต์แรก ๆ นี่แบบสัมผัสได้ถึงความโกรธความผิดหวังอะ
Feel แบบอกหัก ใช่เลย แล้วที่น่าสนใจนะ คือเขาไม่ได้แค่ fail กับผลแข่งเฉยๆอะเลย
อ้าว แล้วมีอะไรอีก
เขาเรื่องหาแพ้กันและ หาคนผิดอะ
โห โบยใครอะ
ประเด็นแรกเลยนะ ที่โดนหนักสุดคือโค้ช
โค้ชโดนเละเลยเหรอ
เละหลายคอมเมนต์จากช่องที่แกบอกตะกี้อะเชฟปรุงบอล EJ คอมเมนต์อย่างนี้คือพุ่งเป้าไปที่โค้ชเลย
เขาว่าไงบ้างอะ
ก็ตำหนิว่าแบบวางแผนพลาดเลือกตัวผู้เล่นไม่โอเคอะไรเงี้ย
อืม ก็พอเข้าใจได้
แต่บางคนนี่คือแรงมากนะ ใช้คำแบบโค้ชโง่เลยอะแก
ฮะ แรงเบอร์นั้นเลย จริงดิ
จริง แรงมาก
โหดจัด แล้วนักกีฬาล่ะรอดไหม
ก็ไม่รอดเหมือนกันนะ
ใครโดนบ้างอะ
ก็มีอย่างเหงียนอันในแมตช์นึงอะก็โดนวิจารณ์เยอะเหมือนกัน ที่เห็นใน EJ Comment น่ะนะ
เอ้าเหรอ แล้วพวกตัวท็อปๆอะ
ตัวท็อปก็โดน อย่างสตาร์ดังทรานทีทันทุยอะที่คนคาดหวังไว้เยอะๆ
ทานทุยก็โดนเหรอ
โดน มีคอมเมนต์เนี่ยเลย Today บอกว่าเล่นไม่ค่อยออกเลย ฟอร์มไม่มาตามนัดอะไรงี้
โอ้โห นี่คือโดนกันโคตรหน้าเลยดิ ไม่ว่าดังไม่ดัง
ใช่เลย แล้วมีประเด็นอื่นอีกนะที่เขาพูดถึงกันเยอะมาก
อะไรอีกอะ
เรามาเล่ามา
คือเรื่องสไตล์การเล่นเว้ย ที่แบบพึ่งนักกีฬาคนเดียวมากไป
อ๋อ ไอ้ที่แบบมีตัวแบกคนเดียวทั้งทีมอะนะ
ใช่ใช่ใช่ อย่างทีม U21 ก็มีดังฮงที่เขาเรียกฉายาตู้แช่
ตูแช่ <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าดิ ฉายาเขา <laughs> ส่วนทีมชุดใหญ่ก็บิ๊กเตเวียน ฉายาตู้เย็น
ตู้เย็นอีกคน <laughs> โอเค โอเค แล้วไงต่อ
คือทั้งช่องเชฟปรุงบอลกับ EJ Comment ก็พูดถึงบ่อยนะ ว่าถ้าไทยจับตาหรือบล็อกคนนี้ได้เมื่อไหร่อ่ะ
เกมเวียดนามช็อตเลย
ถูกต้องเหมือนเกมมันจะตื้อๆไปเลยอ่ะ แฟนๆเขาก็เห็นจุดอ่อนนี้กันนะ
มีคนบ่นเรื่องนี้เยอะป่ะ
เยอะ มีคอมเมนต์หนึ่งแบบเจ็บจี๊ดเลยอ่ะ เขาบอกว่าทั้งทีมมีคนทำแต้มอยู่คนเดียวจะไปชนะใครได้
โห อันนี้ตรงจุดเลยนะ เหมือนแบกคนเดียวจริง ๆ อ่ะ
ใช่ปะล่ะมันก็เห็นภาพชัดอ่ะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าเซ็งแต่ก็ยอมรับ
ใช่ใช่ คือยอมรับว่า เออเด็กไทยชุดเนี้ยพัฒนาดีจริง เก่งจริง ตัวสูงแข็งแรงขึ้นเลอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างที่เชฟปรุงบอลเล่าอ่ะ บางคนบอกเห็นแค่นักกีฬาไทย warm up ยังรู้สึกว่า เฮ้ย ดูดีกว่าแล้วอ่ะ
โห ขนาด warm up
ใช่ แล้วก็มีชมผู้เล่นไทยด้วยนะ โดยเฉพาะน้องเบอร์4อ่ะ
เบอร์4ไทยเหรอ
ใช่อ่ะ คนนี้คือได้ใจแฟนเวียดนามไปเพียบเลย มีแฟนคลับเพิ่มในเวียดนามเฉย
เฮ้ย จริงดิ ดังเลยดิ
ดังเลย และบางคอมเมนต์นะ ถึงขั้นบอกว่าเวียดนามควรเอาไทยเป็นโมเดลในการพัฒนาทีมไปเลยด้วยซ้ำ
โอ้โห จากเดือดเดือดกลายเป็นชื่นชมเฉยเลย
มันก็มีหลายมุมมองแหละแก แต่ต้องเข้าใจ feel เขาก่อนนะ
feel ยังไง
คือก่อนแข่งอะความมั่นใจฝั่งเวียดนามเขาสูงมาก จริง ๆ นะ
มั่นใจเบอร์ไหนอะ
คือมีคอมเมนต์ในพันทิปอะกระทู้เสน่ห์และสีสันก่อนเกมจะเริ่มนี้ แบบว่าวันนี้ต้องชนะเท่านั้น ไทยชุดนี้ไม่เท่าไหร่หรอกอะไรประมาณนี้เลย
โห ตั้งความหวังไว้สูงลิบเลยเด
ใช่ไงเพราะผลออกมาแพ้จริง แพ้เด็กใหม่อีก มันเลยเหมือนแบบโดนตบหน้าแรงๆอะแก
เจ็บจี๊ดเลยเด
จี๊ดมาก แถมยังมีคนวิเคราะห์ในพันทิปอีก กระทู้แฟนเวียดบอกสาเหตุ เขาบอกว่าเหมือนนักกีฬาเวียดนามอะพอเจอไทยทีไรใจมันเสียไปก่อน
ใจเสีย หมายถึงกลัวเหรอ
เออเออคล้ายๆงั้นแหละ เหมือนเกรงเหมือนกลัวเล่นไม่ออกซะงั้น
โอ้โห ฟังแล้วก็แบบ ทำไมเขาถึงอินกันขนาดนี้อะมันก็แค่เกมกีฬาเกมหนึ่งไม่ใช่หรอ หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
มันมีอะไรที่ลึกกว่าแค่เกมวอลเลย์บอลเว้ย
ยังไงไง เล่ามาดิ อยากรู้
คือในมุมมองของคนเวียดนามหลาย ๆ คนนะ อย่างที่ช่องสยามคอมเมนต์ทีวีเขาเคยวิเคราะห์ไว้ ไทยอ่ะเหมือนเป็นพี่ใหญ่ในอาเซียนมาตลอด
พี่ใหญ่
ใช่ คือแบบพัฒนาไปไกลกว่า เก่งกว่านำหน้าไปก่อนนานแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ
ทีนี้พอเวียดนามเริ่มทำผลงานดีขึ้นมา เริ่มเก่งขึ้น สู้ได้มากขึ้น การที่เขาเอาชนะไทยได้อะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ
มันสำคัญมาก
โคตรสำคัญ มันไม่ใช่แค่ชัยชนะในเกม แต่มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าแบบ เฮ้ย ฉันไล่ทันแกแล้วนะ ฉันเทียบเท่าเธอแล้วอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห มันคือความภูมิใจของชาติเลยดิ
สุดๆอ่ะ มันคือความภูมิใจแบบขั้นสุด พอแพ้ขึ้นมา โดยเฉพาะแพ้ทีมที่เขามองว่าเป็นชุดรองหรือเด็กใหม่อ่ะ มันเลยกลายเป็นความผิดหวังแบบสุดขั้วเหมือนกันไง
อ๋อ Get เลย เข้าใจ feel เลยอ่ะ มันไม่ใช่แค่แพ้เกม แต่เหมือนแพ้ในเชิงสัญลักษณ์ด้วย
ถูกต้องแล้วพอมันมาอยู่ในยุคนี้อะแก ยุคที่โซเชียลมีเดียมันบูมมาก
ใช่ใช่
TikTok Facebook นี้ในเวียดนามคือฮิตสุดๆ เลยนี่ ข้อมูลจาก DITP ก็บอกงั้น
แม่นแล้ว
พอโซเชียลมันแรง ทุกอย่างมันเลยยิ่งไว ยิ่งแรงไปกันใหญ่
คอมเมนต์แย่ๆ มันก็ไปถึงนักกีฬาโดยตรงเลยดิ
ใช่เลย มันพุ่งตรงไปถึงตัวนักกีฬาได้ง่ายมากอย่างที่ในแพนทิปกระทู้โซเชียลมีผล หรือในประชาชาติธุรกิจเขาก็เคยพูดถึงเรื่องนี้นะ
มันต้องกดดันมากแน่ ๆ เลยอะในสนามจริง
อาจจะเลยแก มันอาจจะสร้างแรงกดดันให้นักกีฬาแบบมหาศาลในสนามจริงเลยก็ได้นะเนี่ย
โห ฟังแล้วก็เครียดแทนนักกีฬาเลย
นั่นนะสิ มันเลยมีคำถามที่น่าคิดต่อเหมือนกันนะเว้ย
คำถามว่า
ก็ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ การที่แฟนๆ แสดงออกผ่านโซเชียลกันแรงๆ เดือดๆ แบบนี้ มันช่วยกระตุ้นทีมให้พัฒนาจริง ๆ หรือมันกลับกลายเป็นแรงกดดันที่ไปบั่นทอนนักกีฬากันแน่วะ
เออ น่าคิดจริงว่ะแก มันอาจจะเป็นดาบสองคมก็ได้เนาะ
ใช่เลย น่าเก็บไปคิดต่อมากๆ
อ่ะ ใครอินเรื่องนี้เหมือนกัน หรือมีเรื่องวอลเลย์บอลอื่นๆ อยากเมาส์อีก อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะ เดี๋ยวมีเรื่องมาเมาส์อีกเพียบ
ฟังคลิปแล้วเนื้อหาโดนใจชอบแบบนี้ ก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเลยนะ แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วย
กดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบสั่นๆ ไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ